5 ราศีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภอยู่เสมอหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ทั้งหมดมีอยู่5ราศีดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอ ทั้งหมดมีอยู่5ราศีเรามาตรวจดูซิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ราศีที่5นั้นก็คือราศีกรกฎท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินนับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าจะดีในช่วงนี้หยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่งานหนักงานเบาท่านขยันทำท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเรียกว่าการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้มีความเฉลียวฉลาดการงานการเงินจึงเรียกว่าหาได้ง่ายไม่ยากท่านจะได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาการเงินการงานในช่วงนี้ถือว่ามีพร้อมท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีในช่วงนี้จะมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็จะมีแต่ผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีชาวราศีกรกฎในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและมีความปรารถนาท่านอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในครั้งคราวหน้าหรือว่าในครั้งคราวต่อไปท่านก็จะมีโชคมีลาภ การที่ท่านนั้นจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ถือว่าท่านจะได้โชคลาภได้มาจากทางไกลหรืออาจจะมีคนเอามาให้ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้การเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือน กรกฎาคมนี้หยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าพอมีพอกินพอใช้ไม่ต้องเดือดร้อนจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่5ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยจะมีความสำเร็จอย่างมากมายในช่วงนี้ ต่อมาราศีที่สี่ของเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ต้องยกให้กับชาวราศีสิงห์อีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอีกด้วยในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีงานทำอยู่เรื่อยๆเช้าไปเย็นกลับก็มีบางคนก็ทำงานประจำอยู่กับที่อันนี้ก็ถือว่าดีจะมีเจ้านายและมีคนข้างๆช่วยกันสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งทำ ท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนนี้นับว่าจะเป็นโอกาสทองของท่านอีกเช่นเดียวกันท่านอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีของแพงๆท่านก็สามารถจัดหาจัดซื้อได้เพราะว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านบางคนร่ำรวย โดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนก็มีโชคมีลาภ ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกัน สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีในช่วงนี้เอาอกเอาใจดีสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่หรือว่าคนที่ยังเป็นโสดก็จะเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนนี้รับรองว่าท่านนั้นจะมีโชคมีลาภท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันก็จะยั่งยืนและจะมีความสุขอีกต่อไป สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้นสิ่งดีๆจะเข้ามาเกยสิ่งที่ไม่ดีก็จะเลยหายไปเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นั่นจะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อมาอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่3ในช่วงของเดือนกรกฎาคมอันนี้ก็คือราศีกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมตอนต้นเดือนนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีการขัดใจกันกับคนที่ร่วมงานด้วยกันหรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางคนก็คอยเอารัดเอาเปรียบหรือบางคนก็คอยรังเกียจตัวเราเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านใด ที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีพอมีพอกินพอใช้ท่านก็พอมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะไม่ติดขัดทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองของท่านนั้นก็คล่องตัวอยู่ดีท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านหลายช่องทางชาวราศีกันนั้นท่านจะเป็นคนที่เรียกว่า ทำงานเก่งพูดเก่งทำอะไรก็จะมีคนเกรงกลัวหรือว่ามีคนยกย่องสรรเสริญท่านตัวของท่านนั้นเปรียบเสมือนว่ามีเสน่ห์อยู่ในตัวพูดจาอะไรก็มีคนนับหน้าถือตา ในช่วงต่อไปอาจจะได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของสุขภาพอันนี้ท่านระวังไว้บ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยอันนี้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย อาจจะปวดท้องหรือว่าอาจจะมึนหัวเวียนหัว อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระเพาะได้ให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมตอนปลายๆอันนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังไว้ อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็จะกลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นท่าน ที่ฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ ต่อมาราศีที่เราจัดไว้ให้นั่นก็คือราศีตุล อยู่อันดับที่สองในช่วงของเดือนกรกฎาคมท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของเดือน ตุลาคมหรือว่าในช่วงของวันที่17เดือนตุลาคมถึงวันที่15พฤศจิกายนนั้นก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงท่านได้ว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงของท่านนั้นจะดีจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้ายในช่วงนี้ทำให้ชาวราศีตุลนั้นประสบกับสิ่งที่ดีๆและจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันการงานการเงินโชคลาภนั้นจะมีโชคดีๆก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีตุลในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้แต่ให้ท่านระวังอาจจะมีคนมาหลอกลวงให้ท่านเสียเงินเสียทองได้ในช่วงนี้หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องมาขอหยิบขอยืมในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านตัดสินใจให้ไปบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้แต่ในเรื่องของการงานถือว่าดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าท่านจะไม่เป็นคนที่เรียกว่าตกงานท่านจะมีงานทำในครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปการหาเงินหาทองก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นหาได้คล่องจะมองหาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำทั้งนั้นชาวราศีตุลนั้นนับว่าดวงของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นั้นชาวราศีตุลจะมีโชคมีลาภอีกด้วยในช่วงนี้หยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอมีอยู่บ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้น จะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความรุ่งเรืองอยู่ตลอดมา ต่อมาอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือราศีพิจิกท่านใดที่เกิด อยู่ในระหว่างวันที่16ของเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่15ของเดือนธันวาคมท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็ให้ท่านเข้ามารับฟังดวงของท่านได้แต่ท่านใดที่ไม่รู้หรือว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของท่านที่แท้จริงก็สามารถเข้ามารับฟังได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำมาหากินนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านและจะเป็นงานที่ดีมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านทางนั้น จะมีคนยกย่องถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายให้การสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอการลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้องมีเจ้านายให้กำลังใจและคอยสนับสนุนท่าน เรามาดูในด้านของการเงินชาวราศีพิจิกจะมีรายจ่าย บ่อยครั้งในช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายโน่นบ้างจ่ายหนี้บ้างในเรื่องของการเงินการทองนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีคนใกล้ชิดหรือว่ามีคนใกล้ตัวของเราอาจจะไปทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเราต้องเสียเงินเสียทองอีกก็ได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการครองเรือนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีคู่รักที่เอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นท่านเป็นคนมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ทั้งหมด5ราศีนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมตามที่เราได้ชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวให้ท่านรับรู้ว่าอะไรจะเกิดอะไรจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นท่านฟังแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี